สวัสดีค่ะเพื่อนๆ วันนี้ ยี่สิบห้า กันยายน สองพันห้าร้อยหกสิบหก โค้ชดาพาทุกท่านมาเยี่ยมชมการฉีดพ่นสารแพคโคบิวทาโซน แปลงพลดาสี่ค่ะ สวนโค้ชเอง
ก่อนฉีดสารแพคโคบิทาโซน ต้องทำสามเช็คก่อน หนึ่ง เช็คใบ อยู่ในระยะใบเพสลาดมากกว่า เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ อันนี้เป็นอันใช้ได้ สอง เช็คแขนง เรายังไม่ตัดแขนงออกนะคะ สาม เช็คหญ้า เรายังไม่ตัดออก ไว้เพื่อรองรับสารให้ตกถึงพื้นน้อยที่สุด
เราไปดูการผสมสารกันค่ะ
เราจะใช้ตัวผสมเพียงสองตัวเท่านั้น คือสารเพิ่มประสิทธิภาพแว็กฟรีและสารแพคโคบิทาโซน แว็กฟรีเป็นสารเพิ่มประสิทธิภาพสูตรซิลิโคน เราแนะนำให้ใช้ช่วงที่สำคัญที่สุด เช่น ช่วงหน้าฝน ช่วงฉีดพ่นสารแพคโค ช่วงการกำจัดเพลี้ยแป้ง หรือหนอน ช่วงที่แมลงหรือเชื้อราระบาดมากๆ อันนี้เราใช้แว็กฟรี สามสิบ ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร และใช้สารแพคโค ยี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ เจ็ดร้อย ซีซี ต่อน้ำ สองร้อย ลิตร แล้วใช้เครื่องกวน ตีน้ำยาให้เข้ากันประมาณ ห้า นาทีค่ะ วิธีการฉีดสารแพคโค เราจะฉีดไล่ตั้งแต่ยอดลงมาโคนต้น และฉีดทั้งนอกและในทรงพุ่ม พยายามให้ถูกใบเพสลาดให้มากที่สุด ด้านในทรงพุ่มก็ฉีดให้ถูกใบแขนงให้มากที่สุดเช่นกัน พยายามปล่อยน้ำยาให้เป็นละอองฝอย และค่อยๆฉีดไล่ไปเรื่อยๆ ไม่ต้องรีบค่ะ หลังจากฉีดเสร็จเราก็มาสายมูกัน หัวหมูน้ำแดง ขอให้วันนี้ฝนไม่ตกด้วยเถิดเพียง